มาถึงบ้านของพ่อชัยแล้วนะคะ เอฟ ซี มาหอดมาถึงนะคะพี่น้อง
อ้าว มาตามให้เหมือนเดิมพ่อชัยงวดที่แล้วเขาหก หกห้าหรือหกสาม
หกห้าเนาะพ่อ
หกห้าเนาะ
หกห้า
แม่นบ่
เดี๋ยว
หกห้าได้เนาะพ่อ
มันมันจะเจ้าไปไหนไปแนวก็เรื่องออนไลน์เด้
เราจำบ่ได้ละ
บ่
สวัสดี
เจ้ามันตัวใด
เดี๋ยวนะ
ครับพ่อชัยครับ
เอาเอา
สวัสดีคร
สวัสดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดีห
ับพ่อ
สวัสดีค่
วัดดีทุกคนหวัดดีทุกคน
ชัยครับ
ะ
มาตามอีกคือเก่า
นี่ครับพ่อชัย
อ่า
เดี๋ยว
ขาไก่
<laughs> อยากไก่กินหอดขน
กินฮอดขน
กาไก่ต้มกินนอดขนแล้วว่าถ้าออก
เออ นี่นะครับฉายาเรา
บ่หาแต่ต้มก็ได้
แปดห้า
เออ
กินรอด
บ่ออกอีหลี
มันบ่ออก
เลขออกแปดหาขาไก่กินฮอดขน นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอเบิ่งว่างวันนี้เราจะขาหยังวันนี้
มันมันบ่ออก
งวดนี้
เพราะของมันบ่ออกเนาะว่าจักสิว่าจั่งใด
ให้ พ่อชัยเป็นเลขสูตรเนาะแต่ตีเฮ็ดสูตรให้
เลขสูตร
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับของพ่อชัย
ของเราบ่หลายของเราบ่หลายตัวหลาย
งวด
เดี๋ยว
หางเด้
งวดที่แล้วเขามาตามก็ถือว่าเขามาตามเที่ยวแรกก็ว่าได้
บ่หลายเอาสี่หาง
แต่เลขกับเขาเลยแต่งวดนี้ก็ตามต่อให้คือเก่า
ทั้งเฮานี่ตามเที่ยวแรกแม่นบ่ค่ะ
แมน
โอ้
อันนี้ครั้งที่สอง
คือหมานแท้
ครั้งแรกนี่เข้าไปแล้วเต็มเต็ม
ค่ะ
เอางวดนี้ก็ต้องตามให้
งวดพัน งวดพันหกสามตรงตรง
เดี๋ยว
หกสามหรือหกห้า
หกห้า
เดี๋ยว
หกห้าหกสามหกห้า
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าแอดมินก็ไปหลายหม่องหลายบอนนะคะ
บ่บ่ได้เอาอันเก่ามาบ่ พ่อชัย
แต่มันหมอกได้หมอกได้เนี่ยมันมันหลายเนาะ
ทั้งหลายมอง
นี่ได้มาเขียนไว้เลยก็ได้เด้อ
ลงอยู่นะ
นี่
ครับ
หกห้าหกห้านี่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 
นี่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 
หก
นี่นี่
โอ
ห้าครับ
นี่นี่พ่อพ่อพ่อ้
นี่ดิ
นี่สถิติ
นี่
เออมัน
นี่นี่
เดิม
บ่เห็นนี่
หก
นะครับ
จะมันตัว
นี่นี่
ห้า
ใดเนาะ
นี่ครับนี่เดี๋ยวขอปากกา
หกห้านี่นี่นี่
นี
เนี่ยนี่ปากกา
่
ห้า
ปากกานี่
เออแต่
เอาปากกามา
โทษด้วยครับเด้อ
ละ
วง
หกห้านี่
ปากกามาวงให้เพิ่งน่ะ
อันนี้อันเก่านี่งวดว่างหัน
เอาปากกามาวงนี่ครับพี่น้อง
เออนี่
นี่เอา
เออว่าพ่อถือให้
นี่
เอฟ ซี เบิ่งสะก่อนว่า
เอา
นี่ของเก่า
เก้า
งวด
ของเก่า
บ่เก้าบ่เอา
ที่แล้วเด้อพี่น้องงวดที่แล้ว
อืม
อาถ่ายรูปกันนี่ละหลักฐาน
เอา
อืม
อืมของเก่าของเก่า
เอ
หกห้า
้
นี่ของงวดที่แล้วไทยให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วผู้ใดเห็นก็
ย
เพิ่นเอาน้ำเพิ่นก็สิมีโชคอยู่เนาะ
ว่าจะได้เกาะ
ของผู้มี
เป็นหลักฐานนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ
อ่าอันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
สิบหกสิงหาคมนะครับ
อืม
อีหยังก็ต้มไก่ว่าจะได้เกาะ
ขาไก่กินฮอดขนคำมันออกแปดหาผ่านมา
แล้วว่าแปดหามันบ่ออก เออ
ครับพอ
งวด
ถ้าออกแปดหาขาไก่ต้มกินฮอดขนแล้วว่า
บ่ฮอดบ่ต้ม
บ่
กินกินเลยขาไก่กิน
กิน
โอ้ขาไก่กินฮอดขนบ่
ฮอดขน
ขากิน <laughs> ว่าได้ฮอตต้ม
ต้องต้มแล้วว่า บ่ออก
มัน
ซ้ำ
อีหลี
บ่ออก
อ่ะ
แปดสองกับแปดห้ามันบ่ออกซั่นดอก
ค่ะ
อ่ะงวดนี้สิได้ตัวใดเนาะเดี๋ยวให้พ่อเราเฮ็ดให้
รอดูงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ว่าจะได้
สำหรับแนวทาง
เรียกว่า
ตัวไหน
นะครับ
เขียนนะ
เอา
ของคุณพ่อไส้นะครับ
จดเลยเพิ่นว่า
อย่าลืมเรียกดับของคุณพ่อไส้เด้อสิดับตัวใด
บ่กล้าดับแล้วนึงหันวุดวิดเนาะดับมันบนมันไปใครว่ามันบนมัน
<laughs>
บนสามมันมันยังบ่นั่นบ่กล้าดับแล้วงวดนี้
ค่ะ ถ้าพอสวัยว่า
มันมันย้านนะ
ดับบ่เลขอีหยังเกาะมันคนละ
เลขหกเพิ่น
อ่าพอพอสวัยดับ
เดี๋ยว อันปีนเผาย้อนอันพ่อใหญ่สวัยหมดอยู่ในบ้านโป่งหิงตายบ่ซั่นดอก <laughs> ปีนดับหก
ดับหกมาทั้งบนทั้งล่างดิ
ทั้งล่างทั้งบนเนาะโอ้ตายเลยว่าซั่น
ดับหก
พ่อให
<laughs>
มาทั้งบนทั้งล่างบัด
ญ่หนึ่งซื้อหมดเป็นสองหมื่น สามหมื่นเนาะเราซื้อเลขบ่ติดที่จริงเลขเรามาหกนะ
อืม
ค่ะ
พ่อใหญ่แต่ว่าร้อยกว่าครั้งเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าเราก็บ่ท้างวดว่าหันเราบ่
เราก็เลยว่า
ลองหันแล้วบ่มั่นใจอยู่เด้
กล้าท้า เราก็ว่าบ่มั่นใจอยู่
ก็สิแม่นแม่นแม่นอยู่
พอสบายเนาะเราว่า
แม่นอยู่
แต่ว่าว่าดับอยู่
งวดนี้บ่ท่าบ่มั่นใจก็ว่าอยู่
แต่บ่แต่บ่กล้าท้าคือเขา
เขาเลขมันมันหาหกเจ็ด
งวดนี้แล้วว่า
อ่ะบอกเลยพ่ออ่านแล้วจ้ะ
อ่ะอ่านใน เอฟซี
เลขเขียน
ฟังซะก่อนพอ
อ่านมาเลยครับเดี๋ยว
มันจังด่วนนะ
ครับ
ค่ะ
เลขเลขเด่นนั่นหาหกเจ็ด
เลข
เด่น
เอาเอาเลขนั่นซะเอาเลขแบบเตดบัดนี้
เด่นห้าหกเจ็ด ค่ะ
ยังไม่อยาก
ปากกาบกพานแบบเจ๊
อืม
เอา
ตัวนี้นะครับ
ก็
เขียนตัวนี้เลยท่านเนาะ
ไม่ได้เยอะครับได้เยอะ
พิมพ์ พิมพ์พิมพ์เลยวะสิ
ตัวใหญ่ๆไปเลย
ฮะ
หาหกเจ็ดบ่พอ เด่นห้าหกเจ็ด
เด่นหาหกเจ็ด
อ่ะเขียนเลย เอาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ลงพิมพ์กำลังพิมพ์
ไปเห็นอยู่ใส่ปฏิ ห้าหกเจ็ด
อ่ะเขียนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ้งรอแป๊บหนึ่งกำลังพิมพ์อยู่
บ่โดนบ่โดน บ่โดน
บ่โดนบ่โดนหลอกเลขแล้วเฮ็ด
เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้วนะ
พ่อ พ่อเราเฮ็ดไว้แล้วล่ะเขาสิมาเขียนไหมให้มันเห็นตัวใหญ่ๆชัด
เฮ็ดเฮ็ดไว้ฮอดเลขลาว
ครับ
บ่
ๆอืม
เลขลาวนี่ หาหามื้อเข้าซี่เนาะ
อ๋อครับ
ยังมื้อแลงนี่มันสิเป็นไดนี่ เขาเอาไปว่าหน่อยแล้ววะมื้อนี้
แรงมื้อนี้บ่ครับ
มื้อนี้แล้ววันวันวันพุธบ่มื้อนี้
พอใช้
คนเริ่มซื้อเริ่มซื้อลาวแล้วเดี๋ยวนี้ ตอน
พ่อ
เอาแบบนี้แหละ
มันหลายตัว
จับคู่ได้ตัวใดเนี่ยพ่อ
จับคู่ จับคู่หาหนึ่ง ตัวเด่นตัวเด่นกูมูนั่นคือหาเด้อ
ให้วงกลมไปเลยพ่อ
วงกลมเลย
ครับ อ่ะเด่นห้า
เด่นหา
จับคู่
หาหนึ่งหาหนึ่ง
จับคู่
มาแน่บ่พ่อ
ห้าหนึ่ง
มามาเนี่ยมาร้อยเปอร์เซ็นต์
มาร้อย
อัน
ร้อย
เปอร์เซ็นต์
สสามตัวนี่เด้
เปอร์เซ็นต์ครับ
เท่นี้ก็มานะ หาหนึ่ง
จักชุดพ่อ
มันมีอยู่สี่สุด
อืม
<laughs> ตัวใหญ่เลยวะดิ
เนี่ย
ครับ
ตัวใดก็พอมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ไออันหาหกเจ็ดนะ
อ๋อ
หาหกเจ็ดเป็นเลขอะไร
เลขหลัก
หาสาม
เลขเด่น
เลขหลักเลขเด่นห้าหกเจ็ดนี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนตัวเด่นมันเป็นตัวหา
จับคู่นี่ นี่
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าสามแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
บ่จับบ่จับหกนะ
ครับ
เออเลขสามตัว
ครับ
เลขสามตัวอีหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์
หนึ่งศูนย์สอง
สอง
โดนหรอมาละบาดเลขหนึ่งศูนย์สอง
หืม
งวดนี้มากกว่าพอ
อ่ะ
เออ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
แล้วก็หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าสาม อ่ะพี่น้องเขียนไปพร้อมๆกันก็ได้
มีมี มีมีซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวเขียนแล้วๆที่ให้ พ่อโชว์ให้เบิ่งเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตามพ่อชัย
กันยากันยายนเนาะ
กาฬสินธุ์นะครับ กันยายนนะครับหนึ่งกันยายนสองห้าหกแปด
ผู้ใดเก่งจับใส่หาหกเจ็ดนะ
ถ้ามีตัวอื่น
อันนี้คันคันเก่ง
มาจับใส่เลยหาหกเจ็ด
จับเลยคันคันว่ามันบ่แม่นอยู่ในหัน
ตัวเด่น
โทรหา พอเฮงโทรหา
สองตัวนี้เน้นตัวใดบ้างครับพ่อ
ห้าสามนะ
เน้นห้าสาม
อืม
สามตัวได้ครับ
สามตัวนี่มันก็นัดตัดนั่นบ่ได้เนาะมันก็ได้
หกห้าสามแล้ว
ด้วยหกห้าสามนั่นล่ะเพราะว่ามันลงห้าสาม
โอเค อ้าว
อ้าวโชว์ ได้เวลาโชว์แล้ว
เอาด่วนๆรถเอาด่วนๆรถ
เอาด่วนๆครับมือนี่มาด่วน
ด่วนด่วน
ห้าที่ถือก็บ่ยากเด้
ๆครับ
<laughs> มันอยู่นำโชค
เนี่ย
ฝ่าวยังไงกระถือกวะครับ
เฝ้าได้ก็ถือ
เอาให้พ่อถือให้นะ
เออ
พ่อถือโชว์ให้จักหน่อย
คันนี้ถือเคสจะได้ก็ถือนะพ่อเนาะ
แค่นี้ก็ถือ
จังได้ก็ถือ
อืม
ถ้ามันสิบ่ถือนี่มันมันว่ากันเห่อกันมาได้ก็บ่ถือ
ครับ
ครับ
เออ
อ่ะพ่อท่านนั่นละพอดีครับ
อ่ะไปฟังนั่นก่อนก็ได้พ่อ
นะ
อ้าว
เพิ่นมาทางไกลนะครับ
พ่อเอาลงนิดนึงครับพ่อบังหน้า
เนาะ
ครับนั่นละครับ
บังหน้าพ่อ
เอาตามลงนิดนึงบาง
ได้แล้วครับ
ตามลงโอเค
หนา
เอานะครับ ผมสำหรับแนวทางของพ่อชัยนะครับ เลขเด่นเลขดักก็คือ ห้าหกเจ็ดเน้นไปที่ห้า สองตัวจับคู่ห้าหนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเน้นมาที่ห้าสามนะครับ สามตัวสองชุดสองหาง หนึ่งศูนย์สอง หกห้าสามเน้น
หันมานิดนึง
หกห้าสามนะครับ
อ่ะ
นิดนึงพ่อ
โอเคครับพ่อ
โอ้
อ่ะเบิ่งชัดๆเด้อครับได้แคปหน้าจอไว้
อ่ะได้แล้วไปฝั่งทางนู้นเนี่ยบัด
นิดนึง
นะครับ
ครับ ทางนี้ได้แล้วอ่ะพี่น้องแคปได้แคปไว้เลยนะครับ
อ่ะ ได้อยู่บ่บุญธรรม
ได้ครับชัดเจนนะครับสอง
โอเ
ชัดเจนโอ
ตัวนะครับจะมี
ค
เคครับ
ห้าหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ
เอาหลายตัวแล้วมันยากเอาของที่หลัง
พอเอาลงนิดนึง
เอา
อ่าโอเค
หลายตัวแล้วมัน
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะสำหรับตัวเลขของพ่อชัยนะคะ
อันบ่ถือห้องอากตัว
เอฟ ซี
บ่มีเหล็กดับหรอครับพ่อมึง
กดไลค์กดแชร์นะคะ
ไม่
กดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆ
มีอยู่แล้วมันบ่อยากให้ยานมันผิด
เนี่ยอาจารย์นั้นผิดแล้ววะ
รวยๆนะคะ
อ่ะ
ก็อยากเว้าดังๆคนมักที่สุดได้เลขตัวนี้
อ่ะครับ ครับ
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 อ๋อเห็นหมดแล้วบ่
งวดนี้พอใช่บ่มีเหล็กดับเด้อ มีแต่เหล็ก
มีอยู่มีอยู่บัทังกาบอก
มีอยู่เราเราบ่ ให้
อ่ะ
โอเค
เนาะ
โอเคครับผม
อ่ะครับ
ครับ
ขอบคุณค่
มัน
ขอบคุณ
ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ